โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกม Taptap Dash กันแมวแมวเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ใช้เป็นนกแล้วกันวิ่งช้าๆเพราะฝีมือกากมากอะ ฝีมือแบบโรยถ้วยอะ รู้จักว่าแบบโรยถ้วยมากเลย เฮ้ย ด่านสิบเอ็ดโอ้โห โหดจิ๊บ เอาใหม่ด่านสิบเอ็ดไหม โอเค ขอโทษที่หายไปนานครับ จนมาถึงปีใหม่แล้ว คอมคอมพังครับ ว่าทำไมหาย คอมพังอ่ะ ใช่ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ